เอาแล้วสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Nocturn เองกันเช่นเคยนะครับ ซึ่งเรารีวิว starter ไปแล้วในคลิปที่แล้วเนาะก็วันนี้เราจะมารีวิว Main Box Link Revolution กันนะ ซึ่งมันจะมีโปรที่มันเปิด สิบ ซองฟรีเนาะก็ไปเปิดกันนะ แล้วก็การันตี ยู อาร์ หนึ่งตัว ก็ถือว่าแจกนะ แต่ผมเปิดไปแล้ว ได้ใบนี้มา นี่ ลูกรัก <laughs> ทุกคนก็ได้รู้นะว่าวันนี้คืออะไรเนาะ อ่า อย่าค่อยรีวิวแล้วกันเนาะ ก็สำหรับใครที่เริ่มเล่นใหม่อยากเล่นลิงก็ผมแนะนำว่าเปิดนะ เพราะว่าสลาแมนเกตมาแล้วนะ ก็ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้เนาะ ก็เห็นเห็นเขาเล่นกันแล้วแหละ ก็ถือว่า เออ มันก็เล่นลื่นเล่นเก่งนะ มันเล่นเล่นไปแล้วก็มีนี่ด้วยนะคุณผู้ชม นี่ อาราม มาแล้วนะสำหรับสายนี้เนาะ สายโวลลิกตี้ แล้วก็มีลิงก์ต่างๆมากมายนะ แล้วก็มีโกคิ โกคิเป็นมอนลิงก์เนาะ แล้วก็มี Eternal Soul ด้วยนะ ก็อย่าค่อยรีวิวกันดีกว่าเนาะ มาใบแรกพระเอกเรา Decode Talker ลิงก์สาม ใช้สองตัวหรือมากกว่าที่เป็น เอฟเฟกต์ monster เนาะ แล้วก็ความโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าร้อย ตาม monster ที่อยู่ในช่องที่มันชี้เนาะ ก็มันชี้ลงข้างล่างสองตัวก็เพิ่ม หนึ่งพัน ถ้าชี้สามตัวก็เพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย นั่นเองเนาะ แล้วก็เมื่อฝั่งสามใช้งาน เอฟเฟกต์นะ เราสามารถ ไม่ดิ เมื่อฝั่งสามใช้งาน เอฟเฟกต์ที่เกี่ยวกับ target การ์ดเนาะ เราสามารถสังเวย monster ที่ที่โดนชี้อยู่นะ เนี่ยมันชี้อยู่เนาะ ก็สามารถสังเวยเพื่อทำให้ เอฟเฟกต์ไร้ผลแล้วก็ทำลายทิ้งได้นะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่แสบอยู่เหมือนกันนะสำหรับ Decode Talker เนาะ ก็มันสามารถ negate ได้อะ ถือว่าเก่งนะ แล้วพันโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าร้อย ตามมอนที่ชี้ แล้วก็ยืนรวมๆก็ประมาณ ถ้าชี้สองตัวก็เพิ่มประมาณ สามพันสามร้อย อ่ะ ก็ถือว่าตัวใหญ่แล้วสำหรับใบนี้เรียกง่ายด้วย ลิงก์สามเอง ชิวๆ เก่ง สามัญ ใครที่ไม่มีลิงก์ก็สามารถเปิดกล่องนี้หาได้นะจ๊ะ ต่อมาสลาเมเกตฮิสเลโอ ใช้มอนไฟ เอฟเฟกต์สองตัวเลยมากกว่าเนาะสำหรับใบนี้เนาะ ก็หากการใบนี้ link summon เราสามารถเลือกการ์ดที่อยู่ใน soul ไว้กับดักของฝั่งตรงข้ามเนาะ นำกลับเข้า deck ไปเลยนะ โอ้โห ถือว่าเก่งพอสมควรเลยนะสำหรับใบนี้เนาะ แล้วก็เธอหนึ่งครั้งในช่วง main phase ถ้าการนี้ link summon มา โดยใช้ฮิเลโอ เอ่อ ถ้าใช้ตัวมันเองเหรอ อ๋อ เขาเรียก เขาเรียกตัวนี้โดยใช้ตัวมันเองเนาะ เราสามารถเลือก monster ที่ไงนะอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะ แล้วก็ monster ที่อยู่ในสุสานเรา ความโจมตีของฝั่งจะลดลงตามความโจมตีที่เลือกจนจบ turn เนาะ เออ ก็ ก็ดี อ่า ก็ดีอยู่ แต่ผมชอบเอฟเฟกต์ที่มันนำไม่กระดาษยัดเข้า deck เลย ถือว่าเก่งพอสมควรนะสำหรับเอฟเฟกต์แรกอะ เป็น ยู อาร์ ด้วย ต่อมา เพื่อน เพื่อนอารามริบุรุ เปล่าวะไม่รู้อ่านถูกหรืออ่านผิดนะก็ใบนี้เป็นลิงก์สามเนาะดูสิไม่มีชี้มาฝั่งเราเลยก็แนะนำให้เรียกลงโซนมอนปกตินะสำหรับใบนี้เนาะ จะได้แบบชี้ไปข้างๆซ้ายขวาได้นั่นเองเนาะ เมื่อเรา link summon เราสามารถจั่วตามโว Chariot monster ที่อยู่ตามที่ชี้ นะก็ในสุดสายนี้มันก็เล่นได้เนาะ ใช้สิ่งนี้เธอละครั้งแล้วก็เธอหนึ่งครั้งเราสามารถส่งการ์ดหนึ่งใบของฝั่งตรงข้ามลงสุสานเนาะ เออ ใช่ส่งการ์ดใครก็ได้หนึ่งใบลงสุสาน แล้วก็การ์ดใบนี้ถูกสู่โซลสุสานจาก field เนาะเราสามารถเชิญโว Chariot monster จากในมือได้หนึ่งตัวเนาะก็ มันจะมีตัวอะไรบ้างวะนี่ ก็พวกนี้เนาะนี่พวกนี้ที่เป็นมอน normal เหลืองๆเนาะสาวสายอย่างนี้นั่นเองเนาะเราสามารถเชิญมันได้ฟรีๆก็เลยทีเดียวนะ ประมาณนี้ ต่อมา Illusion Magician ใบนี้คือใบรีนะที่ได้มาอยู่ Station Box มันรีมา ใครที่เป็นสาวก Magician ก็สามารถเปิดใบนี้ได้เนาะก็เอฟเฟกต์ง่ายๆว่าเมื่อมันอัญเชิญ เอ้ยเมื่อเราสามารถเชิญได้ก็ทิ้งการ์ดหนึ่งใบอัญเชิญใบนี้มาแล้วก็เข้ามา normal หรือ special นำ Magician หนึ่งใบขึ้นมือจากใน deck ได้ แล้วก็ในช่วง damage step สามารถ sac ใบนี้หรือทิ้งการ์ดใบนี้ลงสุสานพอโจมตีของจอเวทใบนั้นเพิ่มขึ้นสองพันจนจบ damage step เก่งนะเป็น hand trap แล้วก็เสิร์ฟ Magician ได้ด้วยถือว่าเก่งพอสมควรลงง่ายอีกต่างหากสำหรับใบนี้นะใครที่เล่น Magician ก็หาสามนะสำหรับใบนี้ ต่อมาลูกพ่อไคจูก็ คนเขาก็รู้กันหมดแล้วแหละว่าไคจูเป็นมอนประเภทที่ แบบ ปาใส่ฝั่งได้นะประมาณนี้แล้วก็ถ้ามีไคจูอยู่ฝั่งตรงข้ามก็อัญเชิญใบนี้มาในสนามเราได้อีกด้วยนะก็ มันไส้ใครอะปาไคจูอันหน้ามันแค่นั้นเอง easy ซึ่งใบนี้เป็นไคจูใบแรกนะที่มานั่นเองเนาะแล้วก็ เอฟเฟกต์นี้ไม่น่าใช้นะเพราะว่าไคจูมันเล่นยากนั่นเองเนาะก็เอฟเฟกต์ล่างอ่ะพูดสักหน่อยแล้วกันเนาะ เราสามารถรีมูฟเม็ดเคาน์เตอร์ไคจูจากทั่วทุกที่ของใครก็ได้เนาะแล้วก็ทำลาย monster ของอีกฝั่งทั้งหมด ถ้าใช้เอฟเฟกต์ turn นี้ใบนี้ตีไม่ได้เนาะ ก็ประมาณนี้แหละก็ข้อเสียของใบนี้คือพลังโจมตีมันสูง ดังนั้นเราต้องสเปรย์มันในภาพตั้งป้องกันเนาะแล้วก็ฆ่ามันทิ้งใน turn ที่เราเรียกเพราะว่าถ้าเราไม่ฆ่ามันใน turn ที่เราเรียกอีกฝั่งก็จะใช้สามพันตีเรานั่นเองเนาะ ก็ระวังไว้นิดนึงสำหรับใบนี้ ต่อมา ใบนี้ยัง ใบนี้คือ เออเรียกว่าตีมนี้ถือว่าเก่งนะ ไม่รู้ไม่รู้เก่งกับว่าผมไม่ค่อยเห็นนะ แต่เขาบอกว่าใบนี้เก่ง เอฟเฟกต์บอกว่าเราสามารถจ่ายพันห้าเพื่อทำลาย monster ของอีกฝั่งที่อัญเชิญมาจาก extra deck ทั้งหมดโอ้ สวย แล้วก็ turn หนึ่งครั้งเมื่อ เออมีสองตัวหรือมากกว่าที่ Special Summon จาก Extra Deck เราสามารถ special การ์ดใบนี้จากในมือได้อ๋อ ถ้ามี monster สองตัวที่ special จาก Extra Deck สองตัวหรือมากกว่า สามารถ special การ์ดใบนี้ได้จากมือ แล้วก็ถ้าการ์ดใบนี้ถูกโทรลงสุสานจากฝั่งตรงข้ามเนาะ เราสามารถรีมูฟ monster ในสุสานของฝั่งตรงข้าม แล้วก็เพิ่มเพิ่ม life point ตาม ตามพลังโจมตีที่ถูกรีมูฟเออ ก็ดีนะ ลงง่ายด้วย ถือว่าดีพอสมควรสำหรับใบนี้ ต่อมาไซเน็ต อ่าใบนี้พูดคลิปที่แล้วใช่ไหมมันจะมีตัวนึงที่หาไซเน็ตได้ก็ใบนี้คือใบแรกเนาะเอฟเฟกต์แบบว่าเราสามารถส่งการ์ดในมือหนึ่งใบลงสุสานเพื่อนำเวลสี่ เผ่าไซเบิร์ดจาก deck ขึ้นมือใช้ได้ทีละครั้งก็เป็นใบหาของ แต่ข้อเสียคือต้องทิ้งหนึ่งใบนะเป็นค่า cost ในการใช้ใบนี้ ไม่ได้ใช้ฟรีๆนะ ต่อมา ไหแห่งความดี อ่าใบนี้คือ ใบ ใบหาของดีเลยนะสมัยนี้แล้วก็เอฟเฟกต์บอกว่าเปิดสาม top deck นำการ์ดที่ โชว์หนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็ที่เหลือสับ deck เนาะแล้วก็ใน turn นั้นเราจะเชิญแบบพิเศษไม่ได้จนจบ turn นี้ ถ้าเราใช้การ์ดใบนี้นะ ก็แบบหาอะไรก็ได้อะหนึ่งใบจากสามใบบนอะเก่งสามใบนี้ ติดมาสักใบสองใบก็ยังดีนะ ต่อมา Wedding Point เมื่ออีกฝั่ง summon ลงมาใน turn นี้ monster ที่แหงนหน้าอยู่จะไม่โจมตีไม่ได้ เอฟเฟกไม่ทำงาน แล้วก็ใช้วัตถุดิบใช้เป็นวัตถุดิบในการ fusion synchro Exceed Link ไม่ได้เนาะก็ เป็น hand trap อะ ไม่รู้ว่าใช้หรือเปล่านะงานงานนะสับใบนี้ ไม่ใช่ hand trap ดีเป็นกับดักปกติ นั่นเองเนาะ ต่อมาโกคิ The Great Ox ก็เป็นโกคิออกเสิร์ฟโกคิลิงนั่นเองเนาะก็ใครที่เล่นโกคิอยู่ก็ยิ้มหวานเลยเนาะสาวใบนี้เนาะ ซึ่งใช้โกคิสองตัวขึ้นไปนั่นเองเนาะสาวใบนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์บอกว่า monster ทั้งหมด อืม monster ทั้งหมด รวมถึงฝั่งเราด้วยมั้ยก็พลังโจมตี อืม จะลดความโจมตีตามความป้องกันเหรอ น่าจะใช่นะ ก็สมมติมีความป้องกันสักพันสองก็จะลดความโจมตีไปพันสองประมาณนี้ แล้วก็การใบนี้ทำลาย monster จาก battle หรือ effect card ได้ เราก็จะสามารถทำลาย monster ที่ชี้ อ๋อทำลายมอนตัวเองเหรอ ที่มันชี้ ก็เล่นกับเอฟเฟกต์โกคีเนาะสมัยนี้เนาะประมาณนี้ คร่าวๆ สามารถทำลาย monster ที่ ลิงก์ชี้อยู่ ก็มันชี้ลงสามใบล่างอ่ะก็น่าจะไปฝั่งเราปะ น่าใช่นะ คิดเองเออเองเลย สามารถ ไมนี่เป็นสามัญเนาะสามัญในช่วงนี้ ก็เป็นมอนเอฟเฟกสองตัวเนาะก็เราสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบแล้วก็เลือก monster ได้ไงนะอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะ แล้วก็อีกฝั่งตรงข้ามต้องทิ้ง การ์ดตาที่หงายหน้าอยู่ แล้วก็เอฟเฟกต์ไร้ผล ประมาณนี้ ใช่ คือเราเลือกการ์ดที่อย่างนั้นอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วฝั่งต้องทิ้งการ์ดที่เราเลือก สมมุติเราเลือก monster ฝั่งทิ้ง monster น่าจะประมาณนี้นะ เข้าใจคร่าวๆนะ แล้วก็เอฟเฟกต์นี่น่าอยู่เอฟเฟกต์ไร้ผลด้วย ประมาณนี้ ต่อมาใบนี้เป็นธาตุไฟ Flame ใช้ไซเบอร์สองตัวเนาะ แล้วก็มอนลิงของมอนทั้งหมดพลังโจมตีเพิ่มขึ้นต่อร้อย แล้วก็เราคุมใบนี้ได้ตัวเดียวเท่านั้น ก็ห้ามมีตัวนี้สองตัวขึ้นไป มาให้ใบเดียวแค่นั้นเองประมาณนี้ ก็เป็น support มอนลิงเนาะ ก็เพิ่มแปดร้อย ต่อมาใบนี้พูดดีไหมเนี่ย ก็เคยพูดไปแล้วอ่ะ ข้ามไม่ข้าม ข้าม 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 เพราะว่ามันสามารถถอดจั่วถอดจั่วได้เนาะ ใครที่เล่นดีดีๆก็น่าจะรู้ดีเนาะสำหรับใบนี้เนาะ ก็ว่าใช้เวลแปดสามตัว เล่นกับบูอาก็ได้ เล่นกับแบซี่อาก็ได้เนาะสำหรับใบนี้เนาะ ใครอยากฟาร์มก็สามารถใส่ใบนี้ได้ ต่อมาใบนี้ก็ใบรีแล้วเนาะ ก็มันสามารถ normal ได้เนาะ โดยไม่ต้องสังเวย แต่พันตีเป็นพันสาม แล้วก็เธอหนึ่งครั้งเราสามารถเปลี่ยนเผ่านักรบสัตว์ป่าทั้งหมดเป็นเวลแปดได้จนจบเทอร์นี้ แล้วก็หลังจากใช้เอฟเฟกต์นี้ใบนี้จะไม่สามารถใช้ในการ Exceed ได้นอกจาก Exceed ธาตุไฟเผ่านักรบเท่านั้นก็ใบเนี้ยมาเล่นคู่กันประมาณนี้ ต่อมา นาโครเน็ต เมื่อ normal summon สามารถเชิญใบพิเศษเวลสองหรือต่ำกว่า normal monster จากในมือจากใน deck ได้ในข้ามตั้งป้องกัน นี่มันให้มาใบหนึ่งไหนวะ นี่ใบนี้มันสามารถเชิญใบนี้ได้นั่นเองเนาะ ก็นั่นแหละเอามา link summon ต่อมา Rescue อ่าตัวคุณ Rescue มาแล้ว ซึ่งใบนี้บอกว่าเราสามารถนำการ์ดใบนี้ shuffle กับเข้า deck ได้เพื่อเชิญใบพิเศษ monster ที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้ที่ เอ่อ เลเวลหก ลง monster ลงช่องที่ link monster ชี้อยู่นะ แล้วก็เอฟเฟกต์ไร้ผล จบ turn ทำลายทิ้งก็เอาง่ายๆคือสมมติเรามีใบนี้อยู่ แล้วก็สังเวยไอ้น้องคนนี้ได้เพื่ออัญเชิญ monster ลงช่องที่มีลูกศรชี้เห็นปะก็จะลงได้นั่นเองเนาะจบ turn ทำลายทิ้ง แล้วก็เอฟเฟกต์ไร้ผลด้วยประมาณนี้ ขอทำมัน อ่าเก็บไว้ต่อมา Lady Debug ใบนี้คือดีนะสำหรับใครที่เล่นไซเบอร์ได้นำหาใบนี้มาสักสามใบนะ เพราะว่าเอฟเฟกต์บอกว่าเมื่อ normal หรือ special เนาะเราสามารถนำรุ่นสามหรือต่ำกว่าเผ่าไซเบอร์จากใน deck ขึ้นมือได้ใช้เอฟเฟกต์ได้ turn ละครั้ง ก็ถือว่าดีพอสมควรเลย เล่นซามาเมงเกตก็ได้นะซึ่งซามาเมงเกตมันก็เป็นไซเบอร์มันเล่นได้อยู่แหละต่อมาไซเนตอีกใบหนึ่งเนาะเป็นเวชฉับพลันเนาะใบนี้บอกว่าเราสามารถสังเวยไซเบอร์ monster เพื่อเลือกการ์ดของอีกฝั่งหนึ่งใบทำลายทิ้งซะ ก็ใบทำลายทิ้งนั่นเองเนาะเลือกฝั่งเราก็ได้ฝั่งเขาก็ได้แล้วแต่เลย ต่อมาสลามิเกสเซอร์คิลไม่ได้เป็นเวชฉับพลันนะ ใช้เธอใครก็ได้ ก็เอฟเฟกต์บอกว่านำสลามิเกส monster จาก deck หนึ่งใบขึ้นมือ โอ้เก่งใบหาการ์ดนี่เองเนาะ ก็มีสามใส่สามประมาณนี้ ก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งเนาะ เลือกมอนสลามิเกสที่เป็น link monster ที่เราควบคุมอยู่เนี่ย ทำให้การเอฟเฟกต์จากเอฟเฟกต์ monster ประมาณนี้ เออดี กันเอฟเฟกต์ monster ได้ด้วย หาของได้ด้วย เก่ง เจ๋งแจ๋ว ต่อมา Circle ไม่ใช่ Circle ดิ เขาเรียกว่า Eternal Soul Magician ทั้งหมดที่อยู่ใน Monster Zone ของเราจะกันเอฟเฟกต์จากการ์ดฝั่งตรงข้าม อู้ เฉียบ อันนี้ได้ Magician ก็น่าจะชอบใบนี้เนาะ แล้วก็ถ้าการ์ดนี้ออกจากสนามทลาย monster ทั้งหมดที่เราควบคุมอยู่ทั้งหมด อ่า อันนี้ข้อเสียแล้ว แล้วก็ เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของ Eternal Soul ได้ทีละครั้งเนาะ ตามดังล่างแบบนี้ เอฟเฟกต์แรกคืออัญเชิญ Magician จากในมือจากทางสามารถหรือว่านำมีดทำพันเล่มหรือ Dark Magic Attack จากใน deck ขึ้นมือก็ใบเคลียร์มอนใบเคลียร์เวทของ Magician อะหามาหาได้จากใน deck ได้นะประมาณนี้ โอ้ดีนะ Magician กับเอฟเฟกต์ได้อะ เก่ง เจ๋งแจ๋วจริงเลย ก็ พูดอีกไหมเนี่ย ต้องรีวิวหมดเลยใช่ไหมเนี่ย โหเยอะนะ อ่ะพูดสักหน่อยแล้วกันพูดธีมพูดธีมนี้ดีกว่า ธีมโวเชเลียเนาะซึ่งเชเลียมัน อัญเชิญโดยการใช้ normal monster ที่ไม่ใช่โทเค็นอะเน้น normal monster นะ แล้วก็อัญเชิญลิงก์ แล้วก็ปั๊มพลังประมาณนี้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เมื่อถูกส่งเลยสารก็จัดสเปรย์โวเชเลียจากในมือได้ประมาณนี้เนาะสำหรับธีมพวกนี้ นี่เป็นลิงก์หนึ่งลิงก์สองเนาะแล้วก็มีนิบรูเป็นลิงก์สามเนาะก็ประมาณนี้สำหรับธีมนี้เป็นธีมลูกเล่น ใหม่เนาะสำหรับกล่องนี้ ต่อมาก็จะเป็นธีม สลามเกต ใช่ เฮ้ย เพิ่งเห็นมีไคจูด้วยเหรอ อ๋อ นี่เป็นเมกาไคจู อันนี้คือไม่ฝักคุกไคจูอยู่ก็จัดสเปรย์มาได้เนาะ ซึ่งวันนี้เรียกยากนะสำหรับ แอนตี้ไคจูอ่ะส่วนใหญ่มันเรียกยาก เล่นไคจูเพียวๆดีกว่าเนาะ ก็ มีอะไรอีกไหม เช็คเช็คเช็ค อืม ไม่น่ามีแล้ว ก็จะเป็นตีสลามเกตทั่วไป ซึ่งสลามเกตส่วนใหญ่ก็ สามารถฟาร์มได้จากโซเบอร์เนอร์เนาะ นั่นแหละประมาณนี้ ก็หลักๆคร่าวๆเนาะ ก็ควรหาไคจูติดไว้สักใบหนึ่ง แล้วก็ใครที่เล่นสลามเกตหรือโคโทเกอร์ก็เปิดกล่องนี้ซะ ส่วนใครที่ไม่เล่นลิงก์ก็สามารถข้ามได้เนาะ ประมาณนี้ เราไม่ได้ห้ามอะไรอยู่แล้ว โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ช่องเธอเองกันด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ